ต่เร ah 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 ah. well ิ่มก่อนครับมาครับยเดต่เริ่มก่อนเด็ก ไปครับไปครับไปกันเลยครับไปอนะมีวงยครับวงครับ They're up, not, up.

comma prayer come on prayer boy save.

Jack one, he will inside last round. Yeah, he will last round and the bottom of the title is in โอเคโอเคบีเจโอเคโอเคโอเคจัดครับฮะ huh? จัดครับ 1, 2, 3จดับเบิลดับตาครับค <Yeah. S 2> <laughs> ู่ต่อไปค <laughs> ููตอไปนิวจังนะฮะ <laughs> <laughs>